แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 1 สิงหาคม 2567 เรามีนัดลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนะคะ ในเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ล่าสุดเช้านี้มาอัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐกันนะคะ ล่าสุดวันนี้ช่วงเวลา 6 นาฬิกา 20 นาทีแอดก็ได้เปิดแอปพลิเคชันทางรัฐขึ้นมานะคะ หลังจากวันนี้มีการปิดปรับปรุงแอปพลิเคชันทางรัฐชั่วคราวนะคะ เช้านี้เปิดขึ้นมา หลายท่านอาจจะเห็นแล้วว่าแอปพลิเคชันให้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะคะ โดยหน้าตาก็จะแบบในภาพนี้นะคะ กรุณาอัปเดตแอปทางรัฐ กรุณาอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด เพื่อให้สามารถใช้แอปทางรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นเราก็กดอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ไปนะคะ พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นให้เรากดอัปเดตนะคะ พอเราอัปเดตแอปพลิเคชันเสร็จแล้วหน้าตาของแอปพลิเคชันจะเปลี่ยนไปนะคะ โดยเป็นหน้าตาแบบในภาพ ก็จะเป็นโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเปิดลงทะเบียน 1 สิงหาคม 2567 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นหมวดหมู่ทั่วไปของแอปทางรัฐนะคะ พอเลื่อนลงมาที่เมนูของเติมเงินดิจิตอลนะคะ หน้าตาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขณะนี้อยู่นอกเวลาทำการของระบบการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตท่านสามารถเข้าใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ข้อมูลณเวลา 6 นาฬิกา 23 นาทีของวันที่